วันนี้วันที่ห้าครับ
วันนี้วันที่ห้าค่ะ กินมากินร้านเดิม breakfast แล้วเดี๋ยวเราก็จะย้าย
วันนี้เหมือนกัน
โรงแรม เราจะย้ายโรงแรมกันอีกสองคืนที่นี่นะคะ แต่ว่าเราจะไปที่บ้านรักไทยกันต่อ แต่ว่าอยู่โรงแรมที่ปลาย
<laughs>
<laughs> โอเค
ครับ
รออาหารมาหิว
อันนี้เบคอนอะไรแฮมเบคอนแฮมเบคอน
อืมเขาให้ช้อยมา
แฮมเบคอนแซนด์วิช
ก็เลย เบคอนมา
แล้วก็อันนี้
ไก่ เบอร์เกอร์ไก่
ไก่ไก่อ่ะบอกไก่ นี่อะไร
ชาเขียว
ชาเขียว
บอกชาเขียว
อเมริกันอเมริกันร้อน
อืม
Morning breakfast กินครับ
ค่ะ เมื่อทานข้าวเสร็จแล้วเราก็ได้ย้ายที่พักกันนะคะ
สวัสดีครับ
ที่นี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อบิลล่าดี
เดอวิลล่าเดอปาย
ปาย
คืนละ ประมาณ
หนึ่งหนึ่งวันห้าร้อยบาทห้าร้อยห้าสิบบาท
ห้าร้อยห้าสิบบาท สวยนะ
ครับเวลามี
<laughs> มีสัตว์เลี้ยงได้
แมว
สัตว์เลี้ยงมาได้
ประกันห้าร้อยบาทครับ
รู้สึกโอเคมากห้องน้ำ ห้องน้ำดูสะอาดสะอ้านนะคะ มีน้ำอุ่นให้ นี่จ้า มุ้งเหรอ
อ๋อนี่ mosquito ยุง
น้องหมาน้องแมวมาได้ อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆที่พัก มีที่จอดรถส่วนตัว กว้าง รีสอร์ทกว้าง ด้านหน้าก็จะมีแม่น้ำ
แล้วก็ที่
เดี๋ยวเราพาไปดูแม่น้ำ
มีแม่น้ำด้วยครับ แล้วก็ ไป walking street ไกลไกลครับไกลไกล
อืม
ดีมากครับไม่ใช่รถ
ใกล้ใกล้กับถนนคนเดินไปเลยนะคะ เดินเดินออกไปจากหน้ารีสอร์ทก็คือถนนคนเดินเลย ใกล้มาก เยี่ยม เยี่ยม <laughs> น้องดูวิวเหรอลูก น้องชมวิว นี่บ้านของหนูนะ บ้านของหนู บ้านใหญ่ไฮโซมาก <laughs> น้อง วันนี้เราขอตัวไปนอนพักผ่อนกันก่อนนะคะ
อือหือ
<laughs> ทำอะไรงึ้งๆอะลูก พูดอะไรอะหนู
อืออืออือ
ฮะ จะออก จะออก เขาจะออก
อือจ้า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 โอเคจ้า
ทำอะไรน้องพูดว่าอะไร เดี๋ยวไว้เรามีเวลาเราจะพาคุณท่านผู้ชมทุกท่านไป ปางอุ๋งกับบ้านรักไทย เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อน แล้วก็อาจจะไปร้านกาแฟอยากกินเค้กมากตอนเนี้ย
อืม
ร่างกายต้องการของหวาน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็จะไป
บ้านรักไทย
บ้านรักไทย ถ้ามีเวลาเราก็จะไปปางอุ๋งด้วย แต่ดูแววแล้ว ตอนนี้ก็เก้าโมงยี่สิบนะคะ เราไปถึงบ้านรักไทยก็
เที่ยง
สิบเอ็ดโมงเกือบเที่ยงแล้ว
ประมาณเที่ยง
ก็ไม่รู้จะมีเวลาไปปางอุ๋งหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรแค่ไปบ้านรักไทยเราก็ happy แล้ว เพราะว่าจุดประสงค์หลักของเราคือบ้านรักไท
อือหือ
ย โอเค เดี๋ยวไปถึงนู่นแล้วเราจะถ่ายบรรยากาศถ่ายวิวมาให้ดูนะคะ วันนี้เราก็ใส่เอ่ออะไรนะ เสื้อผ้าสไตล์
อืม
แมวมงใส่เป็นแบบคู่กันแต่ลายอาจจะไม่ได้คล้ายกัน แต่ให้มันไปแบบโทนเดียวกันนะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่นู่นเลย Let's go ดูทางนะคะ โอ้โห
หกสิบ
ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ถนนปางอุ๋งบ้านรักไทยแล้วนะคะ ถนนก็ค่อนข้างจะพอดีกับขนาดรถ หิวมากตอนนี้ หิวไหม
หิวเมาหิวเมาด้วย
หิวด้วยแล้วก็เมาด้วย ไปไปไหน บ้านรักไทยถึงแล้วค่ะ
ว้าวสองชั่วโมงครึ่ง
แล้วคือวันนี้เราก็จะตีรถกลับไปที่ปาย เนื่องจากว่า
อืม
น้องคิตตี้เรา
อืม
ไม่สามารถหาบ้านเช่าได้ที่นี่
อืม
ไม่สามารถหาโรงแรมเช่าได้ที่นี่นะคะ
โอเค
น้องคิตตี้เราก็เลยอยู่ปาย ซึ่งวันนี้เราก็จะตีรถกลับ ตอนนี้ก็เที่ยงพอดี ประมาณเที่ยง แล้วเราจะอยู่นี่ถึงประมาณสี่โมงเย็นเราก็จะตีรถกลับไปที่ปายเฮ้ยเป็นกว่าเป็นการนั่งรถที่ทรหดมาก
อืม
มีอาการเมารถนิดหน่อย แต่เราสู้ไหวค่ะ เมื่อถึงแล้วจะเห็นบ้านอาสารักไทยเด่นมาแต่ไกลเลย เย้ ถึงแล้วบ้านรักไทย ตอนเช้าจะมีหมอกในทะเลสาบสวยมาก ก่อนจะไปเดินเที่ยว เดี๋ยวเราขอแวะทานอาหารที่ร้านลีวายรีสอร์ท ซึ่งเป็นร้านดังของที่บ้านรักไทย บรรยากาศในร้านให้ความรู้สึกเหมือนอยู่เมืองจีน ท่านผู้ชมสามารถมาลองทานอาหารจีนยูนาน พร้อมวิวทะเลสาบสุดแสนจะโรแมนติกที่ร้านลีวายบ้านรักไทยกันได้เลยจ้า
กี่ชิ้นนะครับ สองสองเดี๋ยวสองแดงสองไม้ใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ผมไปแดงสองเอง
ค่ะตอนนี้เรามาถึงร้าน ลีไวน์ ที่บ้านรักไทยกันแล้วนะคะ เป็นร้านที่มีชื่อเสียงของที่นี่นะคะ นี่อันนี้เป็น signature ของเขาคือขาหมู ขาหมูหม้อไฟ แล้วก็จะมาเป็นเซตกับหมั่นโถห้าชิ้นนะคะ คือใหญ่มาก ใช่ คือก้อนเท่านี้ ดูทัพพี
อืม
ทัพพีกับขาหมูนะคะ ส่วนอันนี้เป็น อ่า เห็ดหอมผัดซีอิ๊วค่ะ อันนี้อยากกินส่วนตัว เดี๋ยวเราจะลองกิน ส่วนอันนี้ เป็นยำใบชาหมูสับนะคะ เอามาตัดเลี่ยนกับขาหมู อืม มีน้ำจิ้มด้วย โอเค เดี๋ยวขอตัวไปกินกันนะ ชิมน้ำก่อน
อืม
อืม
อร่อยเหรอโอเค
มันเหมือนแบบ
เยี่ยมมาก
ออยจีนสไตล์
อ่า
เราจะมาดูช้อนนะ
อ่า
อืม
เหรอ
ผัดแห้งมาก
อ๋อ
อร่อย มันเหมือนมันเข้าเนื้อ เผ็ดมันเข้าเนื้อมาก
อืมยามยาม
ยำยำยำ จริงๆสั่งยำใบชาทูน่าไปแต่ทูน่าหมดเลยเอาหมู
อืม
อืมแบบ
แซ่บแซ่บโอเค
แซ่บมากไป
กินข้าว
มาละ
อร่อย
อืม
อร่อยจริง
เข้าเนื้อนะ
มันเป็นก้อนเนี่ยอืม
เพราะมันหวาน
อืม
เขาลงเรือหลังจากทานข้าวเติมพลังเสร็จแล้ว เราก็จะเดินไปฝั่งตรงข้าม โดยเดินเลาะรอบๆทะเลสาบ เราก็จะเห็นวิวสวยๆได้แบบนี้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชม คุ้มที่จะมาไหมเอ่ย เย้ ทุกคน และแล้วเราก็มาถึงที่บ้านรักไทย
บ้านรักไท
วิวสวยมากจ้า
ย
เรามายืนตรงข้ามนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นวิว ให้ดูว่า โอ้โห เขาทำเหมือนแบบต่างประเทศอะ เหมือนที่ไต้หวันเลย สวยมาก ที่นี่เขามีให้ตั้งแคมป์กันด้วยนะ ดูสิ เรา เราเอาแคมป์มาแต่เราไม่ได้เอาผ้าห่มมาจ้ะ <laughs> เราก็เลยไม่ได้ตั้งแคมป์ มาตั้งแคมป์สวย
ดีดีดี
ไม่รู้ว่าที่นี่จะต้องจ่ายค่าค่าแบบพื้นที่หรือเปล่านะ
อืมอันนี้ด้วย
เราไม่ได้มาตั้งอะเนาะ
ใช่
มีหมูกระทะด้วย
เหรอโอ้โห
เนี่ย เออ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 กางเต็นท์ติดอ่า
อื ม ทำจีน여보ทำบุญ
ตอนเย็นๆจุดนี้เขาจะมาตั้งโต๊ะเป็นร้านหมูกระทะนะคะ ทุกคนสามารถมาทานกันได้ ปิ้งหมูไปนั่งชมวิวไป คิดแล้วก็โคตรฟินเลย เดี๋ยวเราจะไปหากาแฟทานกันนะคะ
โอเค
เออเอาคุกกี้ไปกิน เรามากิน coffee ที่ Coffee Ban Din นะคะ อันนี้เป็นอเมริกาโน่ ส่วนอันนี้เป็นชาพีชคุกกี้ เอาคุกกี้มาด้วย สามสิบบาท โอ้ มีเก้าชิ้น สามสิบบาทคือถูกมาก อันนี้น่าจะแก้วละ สี่สิบถึงห้าสิบบาท
อืมใช่
ถูกๆ ไหนชิมชาพีชกันนะคะ
รถด้วย
อืม หอม พีชหอม อเมริกาโน่ของคุณอาคัม
คมเหรอ <laughs> โอมโอมอเมริกาโน่กินไม่ได้นะกาแฟกินไม่ได้
Give you I give you
เออผมอย่างเดียวนะครับ
ชาพีชอร่อย
อ่า
อืม ของฝากที่ขึ้นชื่อของที่นี่ก็จะเป็นชาซึ่งมีกลิ่นหอมมากๆ และมีบ๊วยหลากหลายชนิดให้เลือก เนื่องจากกินข้าวที่ร้านรีไวท์นะคะ เราก็เลยได้ใบเสร็จมาแล้วใช้เป็นส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อของฝาก โอเค เราจะไปซื้อของฝากกันปะขอพิมพ์มามัมซื้ออันนี้ไป
อ่า
เออ
อันนี้มีชื่อเสียงเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
อาราบิก้าพรีเมียมกาแฟห้าร้อยห้าสิบบาท ห้าร้อยสี่สิบบาท
บ๊วยผลไม้
อืม
เยอะแยะเลย แอปเปิ้ล อะไรเนี่ย เยอะแยะเลย อันนี้อร่อย
สวย เท่าไหร่ ร้อยยี่สิบ
ทรัฟเฟิลช็อกโกแลตไม่เอา น่ากินไหม
อืม
อุ้ยโอริโออุ้ยเยอะ เอาไหม ดูอร่อยอ่ะ
ซื้อซื้อ
ซื้อหมดเลย
อ่า <laughs>
อะไรเธอเหรอ
เดี๋ยวคิดตังค์แป๊บนึง
โอเค เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ปายนะคะ ไปที่พักปาย ตอนนี้เราซื้อของฝากเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีแต่ช็อกโกแลต เดี๋ยวเราจะไปไปสองชั่วโมงครึ่งโอ้ยเวียนหัว
กินไว้ <laughs>
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ฝากคุณผู้ชมติดตาม
กดไลค์
Subscribe และเป็นกำลังใจให้
คังกาเน
คังกาเนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย